อนุญาตถามเรื่องพรีมายาเลยที่มันเป็นประเด็นกระแสออกมาเนอะว่าแบบเออเราก็มีส่วนเอี่ยวอะไรเงี้ยเราไปเอี่ยวกับเขาเรื่องไหนบ้างคะ
คือจริงๆในพรีเซนเตอร์ที่ตัวที่ฟ้าได้เป็นอะนะคะ ก็คือบูมบูมบาร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบาร์อะไรเงี้ยส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นอันเนี้ยคือส่วนตัวฟ้าก็เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ก็ขอให้แบบผ่านพ้นไปได้แล้วก็เรื่องกฎหมายก็ต้องไปพิสูจน์กันอะไรเงี้ยว่าไงตรงนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ไปก้าวก่ายในส่วนประเด็นที่เป็นประเด็นเรื่องของทางพรีมายาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมอืมในส่วนของเราเป็น
จริงๆมันมีผลกระทบมายังไงบ้างถึงอิงฟ้ามันมีผลกระทบมาถึงอิงฟ้ายังไง
อะไรนะคะ
หมายถึงตัวเราเนี่ย
บ้างไหมคะ ตัวเขาที่แบบโดนตัว CEO ที่โดน
อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะเท่าที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี้ยเนี่ยมันก็คือมันมีหลาย
อืม
CEO หลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์อย่างที่บอกคือมันเป็นบรา
อืมอืม อืม
ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แต่ว่าในธุรกิจที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือในส่วนของเราอ่ะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็นแบบว่าแม่ข่ายในการลงทุนไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่
กลัวเราจะโดนแบบเรียกไปให้การหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่กลัวนะเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทางกองเราเวลาเรารับงานหรือเราอะไรเรากลั่นกรองกันอย่างดีอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมพอตอนแรกมีชื่อเราออกมาในข่าวตกใจไหมคะว่าเอ้ยโดนอะไรอีกแล้ว
โดนอีกแล้วอีกแล้วเหรอ
เออทำไมโดนอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ย
นางงามอ
<laughs>
ไม่ตกใจหนูว่าหนูชินแล้วแหละใช่ใช่
<laughs> เออเริ่มมีภูมิต้านทานเรื่องอะไรแบบนี้เนาะ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
อืมอืม
ที่อย่างเงี้ยพอเวลาเราจะรับงานหลังจากเนี้ยมันต้องเช็คอะไรให้มันมากขึ้นไหมเพราะแบบมีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมากมันมากอยู่แล้วก็คงจะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเพื่อความแบบสบายใจ ของแบบเพราะว่าแฟนคลับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างเรื่องพรีเซนเตอร์นี้เป็นทั้งหมดกี่ปีคะ
ของตัว
ของตัวปิด
บูมบูมบาร์ใช่ไหมคะน่าจะประมาณ1
นม
ปีค่ะ
อืมซึ่งตอนนี้ยังไม่หมดเนาะ
ยัง
อันนี้หมดเมื่อไหร่บอกได้ไหมคะหมดเมื่อไหร่บอกได้ไหม
อันนี้อาจจะต้องเป็นข้อมูลของทางกองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม แต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ไม่ได้มีการเอาออกหรืออะไรไง
ก็ไม่นะเพราะว่าในส่วนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มันไม่ได้มีผลกระทบอะไร
อืมอืม
ใช่มันไม่ได้เป็นเครือข่ายไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ก็ถือว่าสบายใจไม่ได้แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
สบายใจสบายใจ ใช่
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปพูดในตีท้ายครัวว่าแบบเกือบโดนข่มขืน
อ๋อ
อธิบายนิดนึงหลายคนแบบอุ้ยตกใจกับข่าวนี้
หนูจะไม่ค่อยได้พูดไงใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราไปแบบสัมภาษณ์รายการเยอะก็จะโดนคำถามเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในรายการเขาก็เลยเหมือนแบบอยากให้คนได้เห็นมุมมองอย่างอื่นบ้างเราก็เลยมีแบบเออเรื่องที่เราแบบ อยากออกมาเล่าให้ถึงให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแบบว่าในการอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเราเองเราก็เคยอยู่ใน
หรือยังไง
เหตุการณ์สุ่มเสี่ยงเหมือนกันในช่วงเราวัยเด็กอะไรเงี้ยแต่เราก็รอดมาได้ด้วยอาจจะแบบไหวพริบแล้วก็ความแบบ เขาเรียกอะไรการเอาตัวรอดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราอะ
ตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึง
อืม
เอามันเอาประเด็นที่สุพรรณละกันอะไรเงี้ย
แสดงว่าหลายครั้งเหรอ
ก็มีเหตุหลายครั้งด้วยการทำงานของเราด้วยวัยเด็กด้วยสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นอะไรเงี้ยก็มีการสุ่มเสี่ยง
อย่างที่สุพรรณโดน
แต่ที่ อันนั้นจะเป็นเหมือนแบบว่าคน เขาเป็นขอทานที่อยู่ข้างบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยคุณพ่อเขาก็พิการแล้วตัวคนที่ จะเข้ามาทำไม่ดีเนี่ยเขาเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยก็คือขอใช้คำนี้ว่าเป็นคนบ้าแล้วกันเพราะว่า ก็จะชอบพูดคนเดียวแล้วก็ไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ชะล่าใจเลยเพราะปกติก็คือคุณแม่เราก็จะคอยทำกับข้าวก็จะคอยส่งมอบแบ่งปันให้เขาตลอด
อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือไว้ใจแล้วในช่วงที่เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเหมือนแบบเขาพยายามจะเข้ามาแต่เราก็แกล้งตะโกนไปว่าเหมือนโทรศัพท์ว่าแบบเออเดี๋ยวพ่อจะมาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ตกใจแล้วก็กลับไปแล้วก็ตกตอนกลางคืนเขาก็กลับมาอีกรอบนึง
อืม อืม
ก็ กลับมาคราวนี้คืออยู่ในบ้านอยู่ในห้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ กรี๊ดตกใจก็เลยคุณพ่อคุณแม่ก็ตื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบจัดการตอนช่วงเช้าซึ่งพอเจอตัวจริงอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ ใจหนึ่งมันก็อยากเอาผิดแต่ใจหนึ่งก็สงสารเพราะว่า เราจะไปเอาเรื่องคนสติไม่ดีมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้แต่บอกให้เขาแบบว่า
อืมเย้
ย้ายออกไปแค่นั้นเอง
จริงๆเหล่านี้มันเหมือนเป็นแบบบาดแผลในใจเรายังไงไหมคะแบบ
มันเป็นปมในใจเรา
ไม่นะก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นปมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะด้วยความที่เราอาจจะไว้ใจหรือชะล่าใจมากเกินไปแค่นั้นเอง
จากเหตุการณ์นั้นมันทำให้เราระวังตัวมากขึ้น
ใช่
ใช่
ก็ทำให้ไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ระวังมากขึ้น
อิงฟ้าตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ ประมาณ
จำไม่ได้แต่ว่าหนูอยู่ประมาณป.4 อ่ะ
16เลยเนาะ
น่าจะประมาณจำอายุไม่ได้ประมาณป.4
แต่พอหลังๆเข้าวงการก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้น่ากลัวน่ากลัวเกิด
ไม่มี มันก็เลยทำให้เราเหมือนรู้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากการที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย
โอเค
คุณนวัดบอกว่าอีก7 ปีถึงให้มีแฟน
เย้ไม่ได้ยิน
ไม่คุณนวัดบอกว่าอีก7 ปีถึงจะให้มีแฟน
อ๋ออีก7 ปีบอสบอกให้มีแฟน
จะสิ เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันไม่มีใครรู้ขนาดพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบอยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกหนูว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่า
เออได้ไหมคะถ้าแบบออกมาว่าเจ็ดห้ามมีเลย7
ได้ไหม 7 ปี
ปี
ตกใจไหมตกใจไหม
อึกอักแล้วหนึ่ง
พูดมาขนาด 7 ปีตกใจไหม
เครียดแล้ว 7 ปีห้ามมีแฟน
ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันโอ้มันก็มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตมันพูดไม่ได้วันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ
อืม อืม
อัปเดตอาการตกบันได
อาการ ฟาดเคราะห์รักก่อนวัน
ฟาดเคราะห์ไหม
อ๋อ
เกิด
อ่า
ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ เพราะว่าฉีดยาตอนแรกก็คือมีกีฬาสีของ มิสแกรนด์แล้วเราไปเล่นชักเขย่อแล้วมันยอกอะไรเงี้ย บวกกับตอนถ่ายซีรีส์แล้วมันมืด แล้วก็เลยตกบันไดไปก็ตอนนั้นก็น็อกอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไปฉีดยารักษาโดยตรง ซึ่งยาก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ก็ทำให้แบบฟื้นกลับมาเร็ว แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายหรือยังวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ย เหมือนเวลาใส่ส้นสูงก็ใส่เฉพาะเวลาที่อยู่หน้างาน เสร็จแล้วก็ต้องรีบถอดอะไรเงี้ย
ฟาดเคราะห์ก่อนวันเกิดเลย
เป็นประเภทมาคะลูก
แต่มันแปลกมากเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วหนูก็ฟาดเคราะห์กับขาข้างเดิม
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ชีวิตก็เปลี่ยนนะปีที่แล้ว
อ่า
ชงไหม
ใช่
หลายปี
ชงไหม
ตอบ
ไม่น่าจะชงนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าชงหรือเปล่าปีหมูอ่ะ
เป็น
แต่ไม่ชม
ปีเกีย
โอเคนะคะ
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก